สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทานทีวีเรื่องราวกีฬาที่น่าสนใจนะครับวันนี้อยู่ในโหมดของวอลเลย์บอลครับวันนี้มีวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกากับ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีมีคู่ของญี่ปุ่นนะครับเจอกับเนเธอร์แลนด์นะและก็คู่ของอิตาลีเจอโปแลนด์นะครับและก็นอกจากนั้นนะครับกีฬาวันนี้ยังมีฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกด้วยนะครับไทยเจอกับมองโกเลียนะเราจะได้เห็นฟอร์มของโค้ชไทยโค้ชวังสู้ในรายการชิงแชมป์เอเชียครั้งเดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลเรามาพูดคุยกันในค่ำคืนนี้แต่เดี๋ยวเปิดสถิติกันซะหน่อยนะครับคู่แปดทีมท้ายของวอลเลย์บอลนะครับในคลิปนี้อิตาลีเจอโปแลนด์ครับเป็นสองทีมที่แข็งแกร่งครับมาเจอกันหลายคนก็บอกว่าแชมป์น่าจะเสร็จอิตาลีแน่ๆในหนนี้นะฮะซึ่งการเจอกันมานะห้าครั้งหลังสุดเนี่ยเป็นอิตาลีฮะสอยโปแลนด์ไปในสองเกมหลังนะครับชนะสามต่อศูนย์เซตทั้งสองเกมเลยเรียกได้เปรียบสุดๆครับแต่ถ้ามองลงไปนะครับเนชั่นลีกสองพันยี่สิบสี่โอลิมปิกรอบคัดเลือกสองพันยี่สิบสามนะเนชั่นลีกสองพันยี่สิบสามเนี่ยโปแลนด์เนี่ยเรียกว่าเอาชนะอิตาลีรวดเลยนะโปแลนด์ชนะสามแพ้สองนะแต่เป็นการแพ้ในรอบสองเกมหลังนะฉะนั้นน่าจะรู้มือกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะฝั่งอิตาลีก็นำทัพโดยเปาล่าอิโกโนระดมบุกใส่คู่แข่งนะนัดที่แล้วนี่ก็เละไปอย่างเยอรมนีส่วนโปแลนด์ครับสติเซียกแล้วก็คอนเนลุกพร้อมถล่มกลับเหมือนกันคู่นี้คู่เดือดคู่ใหญ่นะฮะอยู่ใน top สามของโลกทั้งคู่อันดับหนึ่งของโลกกับอันดับสามของโลกส่วนตัวยังมองว่าอิตาลีขี่อยู่นะกับฟอร์มของโปแลนด์อิตาลีน่าจะเผด็จศึกได้ส่วนคู่ของเนเธอร์แลนด์เจอกับญี่ปุ่นครับเนเธอร์แลนด์เอาชนะเซอร์เบียมาญี่ปุ่นเอาชนะเรามานะครับเข้ารอบมาเจอกันในวันนี้สถิติห้านัดหลังสุดที่เจอกันกลายเป็นว่าเนเธอร์แลนด์เก็บชัยได้สามครั้งญี่ปุ่นชนะสองครั้งนะครับล่าสุดเลยเนี่ยเนเธอร์แลนด์แพ้ญี่ปุ่นศูนย์ต่อสามนะในเดือนมิถุนายนสองพันยี่สิบห้านี้เองนะและถ้าย้อนกลับไปมิถุนายนสองพันยี่สิบสามนะเนเธอร์แลนด์ก็ชนะญี่ปุ่น สามหนึ่ง ชิงแชมป์โลกสองพันยี่สิบสองญี่ปุ่นชนะเนเธอร์แลนด์ สามศูนย์ แล้วก็เนชั่นลีกสองพันยี่สิบสองนะครับญี่ปุ่นก็แพ้เนเธอร์แลนด์สองต่อสาม สองพันยี่สิบเอ็ดญี่ปุ่นแพ้เนเธอร์แลนด์ ศูนย์สาม เช่นเดียวกันนะฉะนั้นคู่นี้นี่วัดกันยากแต่ถ้าดูตามฟอร์มที่เนเธอร์แลนด์เจอกับไทยนะฮะเราคิดว่าญี่ปุ่นน่าจะผ่านได้นะด้วยความเหนียวของญี่ปุ่นเราเคี่ยนเขาเนี่ย สี่ห้า ครั้งบอลยังไม่ลงพื้นเลยนะแล้ววันนั้นเราดวลกับเนเธอร์แลนด์นี่คือแบบว่าแต้มต่อแต้มอ่ะจนเฉือนกันที่สองต่อสามแบบสูสีเลยเราแพ้เนเธอร์แลนด์แค่สองแต้มแลกเดือดมาโดยตลอดคิดว่าเราแลกเนเธอร์แลนด์ได้ญี่ปุ่นก็ต้องไหวเช่นกันนะฮะก็หวังว่าทีมเอเชียจะได้พังงาดสักทีมนะเพราะว่าร่วงหมดแล้วจีนไทยแล้วเหลือญี่ปุ่นนี่แหละหัวเดียวกระเทียมลีบจีนก็แพ้พังภาพไปเป็นที่เรียบร้อยต้องดูว่าญี่ปุ่นจะโชว์บารมี number one แห่งเอเชียให้สมเกียรติหรือเปล่าเกมนี้ก็มันแน่นอนเหมือนกันทีมอื่นๆที่เข้าไปแล้วนะครับอย่างตุรกีที่มีความสุขไปแล้วเนี่ยตอนนี้ก็สบายอกสบายใจนะพยายาม recovery ร่างกายแล้วก็เตรียมเทคนิคต่อไปเพราะว่าต้องเจอกับของแข็งอย่างอเมริกานะครับหนึ่งในผู้เล่นที่ทำแต้มได้สูงที่สุดนะนั่นคือวากัสวากัสเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปนะฮะ
Is it fun Yes, they was fun and also really a strong, a strong match with a strong team. So I am very happy for the results. Yes, they are, they are, they are amazing fans.
You got the, your gift?
Yes. <laughs>
Yeah, you like that?
Yes, I have many.
You have many?
Yes.
How many in Thailand you have it?
I cannot say number.
Okay, thank you and good luck for your
Thank
เขาก็บอกว่าเขามีความสุขมากกับผลการแข่งขันของทีมในตอนนี้ และก็แฟนแฟนชาวไทยในน่าทึ่งมากเลยนะฮะได้ของขวัญเยอะมากๆ ซึ่งยังบอกไม่ได้เลยว่าเท่าไหร่ แต่เขาทึ่งกับแฟนวอลเลย์บอลจากไทยนะฮะอันนี้คือความรู้สึกของวากัสจะสังเกตได้ว่าเสียงของวากัสเนี่ยเป็นสาวหวานสวยเลยทีเดียวนะเสียงนี่ตรงกันข้ามกับลักษณะของเขานะมีกงมีกล้ามนะฮะเรื่องนี้ก็ไม่พลาดครับเวียดนามนำไปพูดถึงกันเยอะเลยหลังจากได้เห็นฟอร์มของวากัสนะต่อให้เสียงจะเป็นแบบนี้ก็ตามนะฮะแต่แฟนๆเวียดนามก็ออกมาพูดถึงเยอะว่าทำไมเพราะอะไรกันไทยถึงไม่ตรวจวากัสนี่แค่ขู่เฉยๆใช่ไหมที่จะตรวจตู้เย็นเนี่ยไม่เห็นตรวจใครเลยนะฮะเออทำเวียดนามเสียประโยชน์ฟรีนะเออไม่ในรายตู้เย็นถ้ามั่นใจก็มาไงเออนี่ฮะความคิดเห็นเยอะเลยครับเกี่ยวกับกรณีวากัสครับผู้หญิงคนนี้กระโดดสูงมากนะเนี่ยชายคนนี้รักกับแฟนสาวทีมเดียวกันถ้าตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์สูงกว่าเพศหญิงแน่นอนแต่ไม่ได้เป็นอะไรแต่เวียดนามฉันเอาแต่ด่าบิดเตียนสงสารเขามากความคิดเห็นต่อมาครับบุคลิกแบบนี้มีเพียงฮอร์โมนเพศชายเท่านั้นที่สูงกว่าเพศหญิงความคิดเห็นต่อมาครับผู้ชายคนนี้เหมือนบิดเตียนเล่นเก่งและตัดผมสั้นด้วยความคิดเห็นต่อมาครับวากัสก็เหมือนผู้ชายทำไมไม่มีใครอยากตรวจสอบนกของเขาความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าไทยไม่กล้าตรวจล็อกพวกนี้เป็นทีมใหญ่มีชื่อเสียงพวกเขาเก่งแต่กับเวียดนามเท่านั้นการตอบพูดคุยกันในโซเชียลครับบอกว่าคนนี้ตรวจแล้วไม่เหมือนพวกแอบไม่กล้าตรวจนี่ฮะโง่จริงๆพวกนี้ผ่านการตรวจสอบหมดแล้วไม่เหมือนคนของเราที่ซ่อนตัวอยู่เนี่ยถกเถียงกันครับสิ่งที่เขาพูดไม่ใช่ว่ามีนกหรือเปล่าแต่สิ่งที่พูดคือระดับฮอร์โมนความเห็นต่อมาครับวากัสนี่โดนตรวจตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะดูวอลเลย์บอลโลกศึกษาบ้างเห็นเขาใส่กางเกงรัดรูปไหมบิดเตียนกล้าใส่หรือเปล่านี่ฮะนี่ฮะวากัสเล่นระดับโลกนับพันนัดพวกเขาอาจจะทดสอบแล้วแต่วากัสแค่แข็งแกร่งเท่านั้นคอมเมนต์ต่อมาฮะเวียดนามบอกว่าแล้วคาราคุดอีกทำไมไม่มีใครพูดอะไรเลยความเห็นต่อมาครับวากัสก็เป็นผู้ชายแน่นอนแต่เวียดนามแค่ไม่มีอำนาจในระดับโลกมันแย่มากที่โดนรังแกแบบนี้ความเห็นต่อมาบอกว่าวากัสกับคาราคุดถูกสงสัยแต่พวกเขาผ่านการตรวจสอบทั้งหมดไม่มีการหลบซ่อนเหมือนกับตู้เย็นของเราวากัสโดนแฟนเวียดนามสงสัยอย่างหนักแต่ว่ากรณีตู้เย็นเนี่ยนะคือถ้าบริสุทธิ์ใจก็มาตรวจเลยนะครับไม่มีใครว่าถ้าตรวจผ่านแล้วก็สบายใจเล่นได้เวียดนามก็พังอาจต่อไปอันนี้หลบหลบซ่อนๆเออแค่มีข่าวว่าจะตรวจตรวจนี่หูหลูบแล้วหนีแล้วแล้วนี่จะกลับมาเล่นลีกอีกเอาเขาก็ด่ากันฉ่ำฮะเถียงกันเสียเพราะมันไม่ได้มีแต่ทีมตัวเองกับนินบินนะมาซ้อมโค้ชก็บอกโอ้ดีใจบิดเตียนมาซ้อมแล้วทีมพร้อมแล้วที่จะพังอาจแต่ทีมอื่นๆนะกองเชียร์อื่นๆเขาก็ไม่เอาด้วยอ่ะเขาก็บอกไปตรวจเพศก่อนแบบเนี้ยทีมอื่นเขาก็บรรลัยหมดอ่ะโดยเฉพาะซีเกมเนี่ยถ้าบิดเตียนไม่เล่นก็ห้ามเล่นอีกต่อไปมันไม่ยุติธรรมกับทีมอื่น การเล่นในแบบนี้ไม่ต่างจากการบูลลี่ในประเทศด้วยดีว่าถ้วยแชมป์ในประเทศไม่มีความหมายมากนักแต่ถ้าไปต่างประเทศนี่อายเขานะฮะสมาพันธ์ต้องสร้างความยุติธรรมให้เด็กได้เล่นกีฬาอย่าเบี่ยงเบนเหมือนกรณี ยู ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับเออฝั่งทีมของตู้แช่เห็นตู้เย็นกลับมาได้เออข้าก็จะกลับมาเหมือนกันอย่างเงี้ยนะโคตรเอารัดเอาเปรียบเออถามแค่ว่ากล้าใส่กางเกงรัดรูปเหมือนกับวาการ์ดเขาซะก่อนนะวอลเลย์บอลนี่แหละที่เวียดนามนี่ไม่ได้ตรวจนะกีฬาอื่นนี่โชว์ความยุติธรรมไปแล้วนะอย่างนี่นักวิ่งนักวิ่งเห็นไหมตรวจไปแล้วนะฮะโดยผู้รับผิดชอบฝ่ายกีฬานะฮะเหงียนดึกเหงียนบอกว่าเป็นความจริงนะที่ได้เก็บตัวอย่างเพื่อตรวจอย่างไรก็ตามเป็นข้อมูลลับเราแค่ต้องการให้แน่ใจว่านักกีฬาเวียดนามต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดและก็ถูกตามกฎกติกาที่ซีเกมประเทศไทยที่สุดนักกีฬาตรวจไปแล้วเหลือแต่วอลเลย์บอลที่น่าสงสัยอย่างมากดูถ้าเวียดนามเน้นมากนะฮะกับซีเกมครั้งนี้แต่ยังไม่รู้นะว่ากรณีของตู้เย็นเนี่ยจะมาเล่นได้ไหมผมเกรงว่าจะไม่กล้ามานะเวียดนามจึงต้องเตรียมกรณีฉุกเฉินนะครับโดยการเร่งฝึกซ้อมนะครับเก็บตัวตั้งแต่เนิ่นถ้าเป็นฟุตบอลเนี่ยเขาสั่งปิดลีกไปแล้วนะเดือนสองเดือนไม่สนนะระบบลีกพังไม่สนขอแค่ชัยชนะก็พอเนี่ยพยายามที่จะเจรจานะฮะเรื่องของทันที่ทันทุยนะทันที่ทันทุยเนี่ยเล่นในญี่ปุ่นในเดือนตุลาคมในขณะเดียวกันวอลเลย์บอลหญิงซีเกมนะครับจะกำหนดในวันที่สิบตารางของสโมสรเขาในญี่ปุ่นนะก็จะมีเกมวันที่หกนะฮะเดือนธันวาแล้วก็วันที่เจ็ดเดือนธันวาสโมสรก็เลยว่าไม่สามารถที่จะปล่อยก่อนเวลาได้เรื่องการเอาเปรียบในวงการกีฬาเนี่ยมีมากมายหลากหลายนะครับล่าสุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผู้ต้องสงสัยเหมือนกันนะกับนักมวยสาวของไต้หวันนะครับตกเป็นประเด็นพูดถึงเกี่ยวกับเพศสภาพของเธอนะเพราะว่าเธอนี่ไม่เข้าร่วม World Boxing นะ Championship สองพันยี่สิบห้านะฮะถ้าจำกันได้นี่คือหลินอี้ถิงนะครับนักชกชาวไต้หวันในโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ก็ตกเป็นประเด็นเรื่องเดียวกันกับอิมานเคลิฟหลังจากโอลิมปิกเขาก็พลาดแข่งขันหลายรายการนะครับคือประเด็นที่เธอจะไม่มาแข่งชิงแชมป์โลกเนี่ยเพราะว่าสมาคมไต้หวันเนี่ยไปตรวจเองไงเออตรวจเองตรวจเพศสภาพเองว่าเธอเป็นชายหรือเป็นหญิงอะไรเงี้ยนะเออตรวจแล้วก็ส่งไปก็มั่นใจว่าเป็นหญิงเออก็ตรวจเองไงฮะตรวจส่งไปยัง World Boxing ทีนี้ฝ่ายของ World Boxing เนี่ยไม่ได้ตอบกลับอะไรมาว่ามันเรียบร้อยดีไหมนะฮะลินก็เลยแบบขอยานไม่ขอบอไปหรอก <laughs> เนี่ยถ้าเรามั่นใจสักอย่างแล้วก็ไปเลยนะครับเออหรือกลัวว่า World Boxing เขาจะเชือดเหรอเออมันไม่มีอะไรรับประกันได้เธอก็จะไม่เข้าร่วมอะไรกันครับเนี่ยหล่อนมีพิรุธอีกแล้วนี่แหละฉะนั้นกีฬาโลกนี่ต้องระวังให้ดีฮะโดยเฉพาะวอลเลย์บอลนะเพราะว่า เอฟ ไอ บี ก็ระมัดระวังอย่างมากในการตรวจสอบผู้เล่นนะมันจะไปละเมิดสิทธิของเขานะครับมันก็มีกฎอยู่แต่ว่าของเรานี่ขึ้นตรงต่อโอลิมปิกนะซีเกมก็มาเลยก็ตรวจเลยนะไม่เกี่ยวกับ เอฟ ไอ บี บี นะฮะตู้เย็นถ้าพร้อมก็มาถ้าเชื่อในความบริสุทธิ์ของตัวเองแล้วก็กระบวนการของไทยก็ยุติธรรมแน่นอนนะนั่นคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะกับดราม่าวันนี้ไปกันแล้วจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า